พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับบอกไว้ก่อนนะครับข่าวนี้ดูแล้วพองขนคนที่กลัวงูนี่ห้ามดูนะครับเพราะว่าทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์กองทัพลูกงูเห่าบุกยึดบ้านเช่าหลังหนึ่งครับในพื้นที่หมู่2ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจนผู้เช่านะครับอยู่ไม่ได้ต้องย้ายหนีพาลูกพาเมียหนีออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้วครับหลังจากที่พบลูกงูเห่าแล้วนะครับ14ตัวและเชื่อว่ามันยังมีอีกครับซึ่งน่าจะอาศัยอยู่ในโพรงใต้พื้นบ้านนั่นแหละครับเราไปดูคลิปตอนที่เจ้าของบ้านหลังนี้ถ่ายไว้ก่อนนะครับแล้วมาฟังรายละเอียดกัน
นี่ขอไปลาวมึงเลยตัวนึง
ล่าสุดของวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แรกของวันนี้ตัวที่12ตัวที่12ครับ น่าว่าจะยังมีอีกนะครับ น่าว่าจะยังมีอีกแน่นอน ตอนนี้งูเต็มบ้านนะครับเป็นลูกงูเห่านะครับ
ถึงงั้นน่ะโทรไปมัวจีนู่
ดันได้ยินเสียงอยู่นะครับได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว เพราะว่า รกมากนะครับ มันจะมี เนี่ย มันจะมีเนี่ยช่องนี้แหละตอนนี้งูเต็มบ้านขอ ความช่วยเหลือหน่อยนะครับใครสามารถติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ที่สามารถจับงูได้นะครับ ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ช่วยมาจับงูในบ้านนี้ทีครับตอนนี้ได้แล้ว12ตัวนะครับ แต่ยังมีอยู่แน่นอนครับแต่ยังไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงนะครับ เนี่ยสภาพ อยู่ในที่นอนมั่งถึงเด็ก มีอยู่3คนในบ้าน
ดีโอวะเอา ล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
ล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วอยู่ใน
ผ้าห่มเหรอ
ผ้าห่ม ผ้าปูเบาะที่นอน
ไม่เอาเลยไม่เอาฉันไม่ถือเลยไอ้ดามึงถือไป ไปเร็วดาเอา น้าไม่เอาน้าไม่เอาน่ากลัว อ่ะ ตั้งแต่มาเดี๋ยวตั้งไง
นี่ในถุงนี่ในถุงเสื้อเธอยังมีคราบมันนี่ ในถุงเสื้อนะ ยังมีคราบ
เห็นมาเดี๋ยวดากองอ่ะ ไป
เอาหยุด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 
ใส่มันใส่ถูกต้องเลย หลอนมือแล้ว ฉันแห้งก่อนแห้งก่อน ผง
นั่นนั่นนั่นเร็ว
โอ้
ไปด่าใกล้ๆหน่อยด่า
นี่อยู่ ในตรงนี้เลยกันเนี่ย
นี่ ดูด่า นี่เต็มเลยนี่
รู้ไหม
อย่างเลย นั่นนั่นนั่นเร็ว
โอ้
ไปด่าใกล้ๆหน่อยด่า
นี่ อยู่ในตรงนี้เลยกันเนี่ย
นี่ครับล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยครับหลังจากที่เราลงพื้นที่นะครับก็ยังเจออีกหนึ่งตัวนะครับและก็ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลา เราก็บุกถึงบ้านเลยครับไปดูกันเลยครับแม้ว่าจะกล้ากล้ากลัวกลัวแต่เอาไงเอากันครับพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยครับแม่ขึ้นชื่อว่างูเห่าไม่ว่าจะลูกงูเห่าแม่งูเห่าครับ มันน่ากลัวทั้งหมดแล้วครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ นายเอราวัณมามะนะครับอายุ 43 ปีหรือว่าบังแบเช่าอาศัยอยู่กับครอบครัวรวม 5 ชีวิตนะครับทั้งตัวเองภรรยาและก็ลูกอีก 3 คนอายุ 4 ปี 6 ปีแล้วก็ 7 ปีครับเริ่มพบลูกงูเห่าตัวแรกเลื้อยออกมาจากรูใต้พื้นปูนในห้องเก็บของหลังบ้านนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับจากนั้นก็พบลูกงูเห่าออกมาเรื่อยๆครับจากโพรงทุกวันแล้วครับแล้วก็ไป นอนขดตัวอยู่ทั้งในรองเท้านักเรียนลูกใต้หมอนที่นอนใต้ผ้านวมผ้าห่มกองผ้าในตู้ในกล่องเครื่องมือในถุงกระดาษยังมีเลยครับเรียกว่าแทบทุกซอกทุกมุมในบ้านหลังนี้นะครับโดยเฉพาะห้องนอนและก็ห้องเก็บของเนี่ยครับกลายเป็นที่อาศัยของลูกงูเห่าไปแล้วนะครับจนสุดท้ายนะครับต้องอพยพครอบครัวออกไปอาศัยอยู่บ้านญาติในหมู่บ้านเดียวกันนะครับชั่วคราวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆครับแบบนี้ ลูกงูเห่านี่เต็มบ้านเลยครับกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่า น่าจะมีลูกงูเห่าอยู่ในโพรงใต้พื้นบ้านอีกจำนวนมากนะครับจนล่าสุดเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ย้ายออกจากบ้านแล้วครับจึงตัดสินใจค้นหาที่ซ่อนของมันครับโดยใช้วิธีฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปตามรูตามซอกในบ้านปรากฏว่าไม่นานครับลูกงูเห่าพากันเลื้อยออกมาจากโพรงถึง7ตัวเลยครับและล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็พบอีก1ตัวสดๆร้อนๆเลยครับเบ็ดเสร็จลูกงูเห่าที่เจอในบ้านทั้งหมดนะครับ14ตัวครับนอกจากนี้ครับยังพบคราบ งูเห่านะครับที่เพิ่งลอกคราบอีกนับ10คราบทั่วบ้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นในรองเท้านักเรียนลูกรองเท้าแตะกล่องเก็บของข้างตู้ใต้เสื่อมีหมดครับบางแบบอกว่าเป็นไปได้ค่ะครอบครัวของตนเองนะครับอาศัยอยู่กับฝูงงูเห่ามาเป็นเดือนๆแล้วครับตั้งแต่มันมาวางไข่ออกลูกโดยเฉพาะก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์นะครับที่พวกมันน่าจะเริ่มเลื้อยออกมาจากโพรงให้เห็นครับแต่ว่าโชคดีมากนะครับที่คนในบ้านปลอดภัยเพราะว่าปกตินี่ช่วงกลางวันที่ลูกงูเห่ามันออกมาจากโพรงนะครับไม่มีใครอยู่บ้านโดยเฉพาะลูกๆเพราะจะออกไปเปิดร้านขายของในหมู่บ้านนะครับและก็จะกลับมานอนเฉพาะในตอนกลางคืนหรือว่าในตอนกลางคืนมันอาจจะออกมาครับแต่ว่าหลับจึงไม่เห็นครับโอ้โห โชคดีจริงๆครับและทุกครั้งที่พบลูกงูเห่านะครับมันก็จะส่งเสียงฟู่ฟู่ขู่ก่อนนะครับจึงรู้ตัวนะครับและก็เชื่อว่าพวกมันน่าจะทำรังอาศัยอยู่ใต้โพรงใต้พื้นบ้านนี่แหละครับและเชื่อว่ามันน่าจะมีอีกนะครับและก็ ต้องย้ายหนีครับอยู่ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ครับและก็ไม่กลับมาอยู่อีกแล้วครับบ้านหลังนี้ครับบางแบบอกพอแล้วครับไม่ไหวครับอยู่กับงูเห่าเนี่ยใครจะไปกล้าอยู่แล้วครับด้านนายบุญมาพินทองครับอายุ 62 ปีซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเช่าบ้านหลังนี้อยู่ครับบอกว่าเมื่อราว1เดือนก่อนนี่ก็เพิ่งพบงูเห่าขนาดเท่าข้อมือครับ2ตัวกำลังลอกคราบอยู่ข้างบ้านหลังนี้แหละครับ ก็น่าจะเป็นพ่อแม่ของงูเห่าฝูงนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางแบแล้วก็นายบุญมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ เหตุการณ์ที่มีงูเห่ามายึดบ้านเราหน่อยครับว่าเริ่มตั้งแต่วันไหนครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ครับแต่ 21 เจอตัวแรก อยู่ตรงนั่นน่ะในซอกนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ ตอนนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ตอนกลางวัน พอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่ง ตอนเช้าแฟนจะดับลูกไปโรงเรียนได้ยินเสียงขู่ของมัน เพราะว่าในบ้านมันจะค่อนข้างมืดหน่อย ได้ยินเสียงขู่โซ่โซ่โซ่ก็คือว่า ไม่รู้ว่าอะไรแต่พอมองไปที่รองเท้าของลูกมันกำลังชูคอเลย ลูกตัวเล็กน่ะหัวไม่โป้ง ก็เลยตั้งเมื่อวานนั่นแหละก็เลยเริ่มหาเลย เริ่มหาแต่ก็คือว่ายังหาไม่เต็มที่ 100% พอหลังจากนั้นประมาณบ่าย 2ผมกลับมาในบ้านเนี่ยเห็นมันเลื้อยอยู่พอดีเลื้อยขึ้นที่นอน เลื้อยขึ้นไอ้ผ้าห่มมันก็เลยจัดการ ทุบไปตัวเป็นตัวที่3หลังจากนั้นก็เลย จริงจังเลยคราวนี้รื้อข้าวของ รื้อเสื้อผ้าที่ว่าเป็นสงสัยที่มันจะอยู่มัน ก็เลยได้เห็นรูของมัน พอเห็นในช่องนั้นเห็นพอดีตัวหนึ่งกำลังเลื้อยขึ้นมาตัวเล็กนั้นกำลังเลื้อยขึ้นมา จากตรงนั้นนั่นแหละในรูนั่นแหละหลังจากนั้นก็เลยคุยตัวไปอีก เจอทุกซอกทุกมุม ในกองผ้า บนที่นอนของลูกบนผ้าห่มบนในรองเท้า นั่นแหละ
เบ็ดเสร็จตีไปกี่ตัว
เบ็ดเสร็จก็ประมาณ10เมื่อวาน11ตัวแล้วก็วันนี้ตอนเช้าอีก2ตัวก่อนตอนที่ว่าโทรหากู้ภัยนั่นแหละติดต่อกู้ภัยก็เลยกู้ภัยไม่ได้มาก็เลยว่าจัดการเจออีก2ตัว
นี่ต้องย้ายบ้านหนีเลยใช่ไหมฮะ
ครับย้ายบ้านหนีเลยครับ <laughs> ขนของออกเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเช่าไงก็เลยย้ายบ้านหนีดีกว่าเพราะว่า ความปลอดภัยอ่ะเพราะว่าบ้านเรามีลูก
ครับ
เล็กนั้น อายุประมาณ4 5 6 ขวบ3คนก็เลย ไม่รับรองความปลอดภัยอ่ะก็เลยต้องย้ายหนีก่อน
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังขนของออกไปเรื่อยๆ
เชื่อว่าตอนที่ยังไม่เจอเนี่ยก็น่าจะอยู่ร่วมกับงูเห่ามาตลอดใช่ไหม
ใช่ครับผมคิดว่าดูจากไอ การลอกคราบของมันอ่ะคราบของมันน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 วันแสดงว่าผมอยู่กับงูมาก่อนหน้านั้น 4-5 วันแล้ว โดยที่เราไม่ได้รู้ตัว
คราบงูนี่เจอ กี่คราบครับ
คราบงูเจอประมาณที่นับได้ก็ประมาณ15คราบได้ครับ
ครับ ตอนนี้ต้องแก้ปัญหายังไงจะมาอยู่บ้านหลังนี้อีกไหมหรือว่ายังไงจะทำยังไงต่อเนี่ย
ก็คือตอนนี้ผมก็ต้อง ออกจากที่นี่ไปก่อนนะครับออกจากที่นี่ไปก่อนเพราะว่า สันนิษฐานว่ามันจะยังมีอีกเพราะว่าใต้บ้านนี้มันจะมีโพรงที่ว่าแม่มันวางไข่ไว้ แล้วก็ลูกมันก็จะเลื้อยเข้ามา ในบ้านนะครับ
มาอยู่นี่ เจ้าบ้านก่อนเนี่ยเจอมากี่ตัวแล้ว
สองตัวแล้วเข้าบ้านผมกันตัวหนึ่งตัวโตแค่นี้กันแต่
ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่เลยนอนอยู่มันเข้าไปแต่ว่าแต่ก่อนผมไม่ดับอีที่พอดับอีเสร็จมันก็ เข้าไม่ได้ปะนั่นนะ
อืม
มันเพราะว่าอะไรมันหลอกคาบอยู่ข้างบ้านนั้น สองตัว มันเข้าบ้านผมตัวหนึ่งนั่นนะผมเลยดับปิดพอดับปิดเสร็จมันก็ไม่เข้ามาเลยเพราะว่าปิดลูกไปเลยวันนั้นมันตื่นเช้ามากกัน จัดการเลย
โอเค
หลังจากนั้นมันก็ไม่เห็นมันเข้ามาที่มันอยู่แต่ข้างๆบ้าน
กลับมาพอกับคนนี้แต่ว่าเอามาเยอะแยะเนี่ยนะ
นั่นแหละมันอยู่ข้างๆบ้านเพราะว่าเห็นมันหลอกคาบมันเป็นรูอยู่มันเป็นโป้งมันออกมาจากรูมันออกปิดไปหมดเร็ว
โอเค
มันออกไม่ได้มันเลยออกด้านหลังนั่นแหละ
นี่ครับนอกจากบางแบแล้วนะครับที่อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วครับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็ทำท่ากล้ากล้ากลัวกลัวเหมือนกันครับแต่เป็นไปได้นะครับก็ขอให้หน่วยกู้ภัยครับหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องงูเรื่องการจับงูเนี่ยครับมาช่วยค้นหามาช่วยจับกันหน่อยนะครับเพราะเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายตัวนะครับเพราะว่าปกติแล้วงูเห่าเนี่ยออกไข่ทีเนี่ย40-50 ตัวเลยครับและก็ยังเลื้อยออกมาเรื่อยๆนะครับใครจะกล้าอยู่ละครับแบบนี้ครับมาช่วยทีครับพี่น้องครับ